เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนนะคะที่เตรียมความพร้อมที่จะเดินทางไม่ว่าจะกลับภูมิลำเนาหรือว่าไปท่องเที่ยวนะแล้วก็เริ่มกังวลว่าจะต้องเดินทางวางแผนการเดินทางยังไง ตั้งแต่วันนี้ล่ะค่ะเชื่อว่าหลายคนออกเดินทางไปต่างจังหวัดกันแล้ว ซึ่งหลายหน่วยงานภาครัฐก็เตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนนะคะโดยเฉพาะนักศึกษาอาชีวะค่ะปีนี้เขามีการเปิดจุดถึง 250 จุดทั่วประเทศนะคะเพื่อตรวจบริการเรื่องของสภาพรถและก็รถจักรยานยนต์ฟรีด้วยค่ะโดยพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดโครงการอาชีวะอาสาในช่วงการเดินทางส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยเป็นการตั้งจุดตรวจบริการ 250 จุดทั่วประเทศนะคะเพื่อที่จะตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยเริ่มนะคะตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม ทางด้านของตำรวจนครบาลจัดมาตรการดูแลการจราจรช่วงปีใหม่โดยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางขาออกตั้งแต่วันนี้และวันที่ 30 ธันวาคมส่วนการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครค่ะคาดว่าสภาพจราจรจะหนาแน่นในวันที่ 4 มกราคมตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันเป็นต้นไป ไปกันที่จังหวัดขอนแก่นบ้างค่ะเขาเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะคะด้านการบริการและความปลอดภัยให้กับประชาชนช่วงปีใหม่โดยสถานีรถไฟขอนแก่นเพิ่มเที่ยวรถทั้งขาขึ้นและขาล่องอีก 3 เที่ยวกวดขันและงดการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถไฟ ไม่ต่างจากที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นค่ะเตรียมลงพื้นที่จำหน่ายตั๋วรถโดยสารและจัดระบบการจราจรภายในสถานีรวมถึงวางติดตั้งนะคะกล้อง CCTV จัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์พนักงานขับรถโดยสารด้วย ทางด้านของสถานีขนส่งค่ะบริษัทขนส่งหรือว่าบขส.เองเตรียมแผนรองรับการเดินทางของประชาชนนะในช่วงวันที่ 26 ก็คือตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคมและวันที่ 5 มกราคม เป็นต้นไปนะคะโดยจะมีการเพิ่มเที่ยวรถวิ่งค่ะจากปกติวันละ 5,700 เที่ยวเป็นวันละ 7,000 เที่ยวสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึงวันละ 185,000 คนขณะที่กองทัพภาคที่ 2 เพิ่มมาตรการกวดขันหลังจากการข่าวค่ะมีรายงานว่ามีการพักยาบ้าอยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะรอโอกาสนะคะลักลอบเข้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็เรียกได้ว่าถ้าหากว่านำรถยนต์ส่วนบุคคลไปก็มีน้ำใจให้กับผู้ร่วมทางแล้วก็เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะในช่วงที่การจราจรหนาแน่นแบบนี้